วัสดีครับ วันนี้มี Nmax มาให้ชมหนึ่งคัน รถปี 2015 นะครับ สภาพสวยๆ ใช้ได้ ไม่ถือว่าขี้เหร่ครับ ดูสภาพภายนอกครับ คันนี้น้ำมันไม่เยิ้มนะ เครื่องใสๆเลยครับ ดูริ้วรอยก็ตามการใช้งานนะ คันนี้ไล่น็อตทั้งคันนะครับ น็อตทั้งคันเลย ไล่น็อตหมดเลยครับ เป็นโช้คแต่ง มีไล่น็อต เครื่องใสๆเลยครับ มันดูเลขไมล์กัน เลขไมล์60,000นะครับ เราสตาร์ทเครื่องให้ฟัง นี่สตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากนะ ไม่มีเสียงนะ ชุดข้างก็ไม่มีเสียงนะครับ นี่นะมีรอยหน่อย มีรอยตามการใช้งานนะครับ สภาพรถใช้แล้ว ระบบไฟใช้ได้หมดนะ แต่ดังนะครับ ควันไม่มีนะครับคันนี้ เครื่องแน่นๆครับ ดูสภาพรวมๆอีกรอบ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงหน้า18สวยนะ ภาษี67เอกสารพร้อมโอนครับ สอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับ